สวัสดีครับแฟนรายการครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ วันเสาร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ หกโมงยี่สิบหก นาทีครับ ตื่นมาก็อ่านหนังสือพิมพ์ข่าวสดหน่อยนะครับ ขอบคุณข่าวสดนะครับ รีวิวให้ทุกคนได้ ทราบกันเหมือนสายตาของผมเลยครับ ผมอ่าน แล้วก็อยากจะให้ทุกท่านได้ทราบด้วยนะครับ ก็ไล่จากข้างบนเลยแล้วกันนะครับ ดูสแกนลงมานะครับ อ่า ไม่ระทึกนะครับ พลเอกจักรทิพย์ชัยจินดา พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขรุดไป บัญชาการดับไฟหอพยาบาลชั้น สิบสี่ ภายในโรงพยาบาลตำรวจจนเพลิงสงบไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บโอ้โชคดีมากครับ เตือนโควิดลามรอบสองเกิดขึ้น แน่หมอศรีราชชี้หนักกว่าเดิมติดเชื้อ อีก สิบเอ็ด กลับจากคูเวตสาธารณสุขแจ้งแล้วแก๊งหัวคิว แจ้งจับแล้วแก๊งหัวคิว หมอโรงพยาบาลศรีราชเติมโควิดรอบสองระบาด แน่ชี้จะหนักกว่าเดิมหลายเท่าไม่ได้ขู่ เพราะมีสถิติจากหลายประเทศทั่วโลกนะครับ พริตตี้ออยไม่ใช่เหยื่อไอหีบเหล็กนะครับ พบถูกฆ่าที่ศรีราชาปี ห้าเจ็ด ผล ดี เอ็น เอ พ่อแม่ชัดเจอแล้วศพพริตตี้ออยที่หายไป อย่างลึกลับตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ฝังที่สุสานศรีราชา ในฐานะศพหญิงเรียนนามนะครับ เริ่มหนึ่งมิถุนาเฮอีก สิบสี่ กิจการ โรงหนังห้ามป๊อปคอร์น พลังฮีโร่ นางสาวชุมฉันสิทธิ์ชำนิประสาทครับ บก.บรรณาธิการบริหารข่าวสดมอบสิ่งของที่รับการสนับสนุนจากพลังใจฮีโร่ สู้ศึกโควิด สิบเก้า และเงินบริจาคให้แก่นายแพทย์ ณรงค์สายวงศ์ รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เพื่อไปแจกจ่ายรพสตทั่วประเทศ จัดสับหว่างนั่งสองเว้นสาม อ้างยังมั่วสุมดื่มเหล้าจะต้องเคอร์ฟิวไว้ หกถึงเจ็ด สอบม หนึ่งถึงสี่ จ่อเปิดเทอมก่อน หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ เริ่มขายเฟสสาม อ่า แล้ววันที่ หนึ่ง มิถุนายน ศบค อนุมัติชุดใหญ่ สิบสี่ กิจการนะครับ นักกู้แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยาเพื่อไทยตั้งฉายาบิ๊กตู่ อัด ยับแผนฟื้นเศรษฐกิจไม่ชัดนะครับ อันนี้เข้าสู่ปีที่ สิบสี่ ครับ นายสมชัยเลิศสุทธิวงศ์ประธาน เอ เอส นะครับ แสดง สี่สิบสี่ นะครับ แสดงความยินดีกับคุณขันชัยบุญปาน ประธานเครือมติชนที่ก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบสี่ หนังสือพิมพ์ ประชาชาติธุรกิจนะครับ หนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจ จับสาวการบินไทยลักบัตรอิงอิง ซื้อเกมออนไลน์ อ๋อ เขานั่งอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ภาพยนตร์เครือเมเจอร์ ภาพยนตร์เครือเมเจอร์ สี่แผงความสะอาดโรงหนังจัดที่นั่งเว้นระยะห่างผู้ ผู้ชมมาตรการควบคุมโรค เตรียมเปิดให้บริการอีกครั้ง วันที่หนึ่งมิถุนายนนี้หลัง ศบคผ่อนปรนเฟสสามครับ อันนี้เปิ้ลไอริน นักแสดงเซ็กซี่มาแจ้งความตำรวจสน.คันยาวเพื่อดำเนินคดีกับเพื่อนบ้าน ข้อหาข่มขู่กรรโชกบุกรุกยามวิกาลหลังทะเลาะอีกฝ่ายโยนก้นบุหรี่เข้าไปในบ้านพักครับ ระทึกไฟไหม้ ไฟไหม้ระทึกพยาบาลตำรวจนะครับถึงหอพักบิ๊กแปะรุดดับเอง อันนี้ระเบิดเวลาครับตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดในประเทศไทย หลายสัปดาห์ก่อนเหมือนจะพุ่งนะครับ หรือไม่พบผู้ป่วยใหม่เลยเป็นตัวเลขสองหลักหรือใกล้เคียงแต่ทั้งหมดล้วนมาจาก กรณีที่คนไทย กลับจากต่างประเทศและถูกพบในพื้นที่ดูแลของรัฐเท่านั้น อีกปรากฏการณ์สลดวันกลบ เก้าสิบเก้า ศพนะครับ ผ่าฉนวนฆ่าเผาสองศพ หนุ่ม ประวัติโหด รับสิ้นชำระแค้นลุงขืนใจเมียอันนี้เรื่องพิตรี ผ่อนคลาย <coughs> ดูนี่หน่อยนะฮะ ผ่อนคลายเฟสสามลดเวลาเคอร์ฟิว มีอะไรบ้างนะครับที่ผ่อนคลาย ก็เป็นอาคารสถานที่ของโรงเรียน หรือสถาบันการศึกษานะครับก็ กิจกรรมที่ผ่อนคลายระยะสามครับกิจกรรมด้านเศรษฐกิจนะครับมี ห้าง สรรพสินค้าศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอลล์นะครับ เปิดได้ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ศูนย์แสดงสินค้านะครับเปิดได้แล้วสนามพักเครื่องเปิดแล้วนะครับ ร้านเสริมสวยตกแต่ง ตัดผมหรือสตรีศูนย์บริการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เด็กก่อนวัยเรียนสองกิจกรรมด้านสุขภาพคลินิกเวชกรรมเสริมความงาม ที่สักอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็นี่ฮะสถานประกอบการเพื่อสุขภาพสปานวดนวดฝ่าเท้าสถานที่ออกกำลังฟิตเนสนะครับแล้วก็สนามกีฬาเพื่อการออกกำลังฝึกซ้อม สถานที่เล่นโบว์ลิ่งนะครับ โรลเลอร์สเกต สถาบันลีลาศสอนลีลาศสระน้ำเพื่อกิจกรรมในบึงโอ้นี่เพิ่งจะจะเปิดนะครับเจ็ตสกีอะไรพวกนี้ แล้วก็มีโรงภาพยนตร์ โรงละครโคสโรงหนังโรงมหรสพนะครับ โรงละครโรงมหรสพ สวนสัตว์ก็เพิ่งเปิดได้ครับสวนสัตว์ กิจกรรมที่ต้องดำเนินการมีอะไรบ้าง มาตรการคัดกรอง โอเค นี่ฮะ เปิดวันที่หนึ่งแล้วนะครับ รัฐยิ่งใหญ่ฐานพังนะครับ อันนี้ มาดูสักนิดหนึ่งสแกนดูนะครับ สแกนดู เอ่อ อดีตประธานสภา อาทิตย์อุไรรัตน์เอ่ยปากรัฐจะอยู่ยาวอย่าเพิ่งกระดีกระดาพญาไม้ ว่าไม่น่าจะใช่ ไม่ว่าจะรักใคร่หรือเกลียดกันของ ประวิตรนะพลังประชารัฐหรือทักษิณนะเพื่อไทยบอกว่าเหตุการณ์แยก พรรคใหญ่เป็นพรรคเล็กของทักษิณชินวัตรคือการปรับให้เหมาะกับรัฐธรรมนูญและเวทมนต์การเมือง ว่าด้วยการไม่ส่งพินิจจันทรสุรินทร์เอาคืนเก้าอี้ผู้แทนลำปางยืนยันได้สองทางไม่คุ้มกับปัจจัย และไม่ให้พรรค ด่าทอกันอย่างที่ทำกันตอนญัตติไม่ไว้วางใจ อ่ะโอเคครับโอ้นี่หนังสือหนังสืออะไร หนังสือเล่มนี้เต็มด้วยข้อมูลโต้แย้งทางประวัติศาสตร์ให้ติดตามสุโขทัยอยุธยานะครับ อันนี้ เล่มนี้ก็น่าสนใจนะ ถังราชวงศ์ถังฮะ แล้วก็แลลับ คำอะไรคำขอมใช่ไหมคำเขมรไทยนะครับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ สันติภักดีคำโอ้นี่ผู้เชี่ยวชาญเลยน่าอ่านทั้งสามเล่มเลยครับซื้อมาอ่านนะครับ เอ่อเศรษฐกิจการตลาดนะครับแบงก์ชาติทำใจไตรมาสสองดิ่งลึกสุด ท่องเที่ยวต่างชาติหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอกชนไม่กล้าลงทุนโอ้นี่ แบงก์ชาติกุมขมับไตรมาสสองดิ่งสุดนักท่องเที่ยวหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากมาตรการปิดประเทศ เดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนยังหดตัวต่อเนื่องแต่อาจดีกว่าเดือนเมษาขณะที่ภาคส่งออกยังติดลบ เอกชนชะลอการลงทุนในขณะที่ภาค อ่านี่นะครับคุณดอนนาคอนทัพนะครับ บางกอกแอร์มีการเพิ่มน้ำหนักฟรีให้นะครับ โหลดจาก ยี่สิบ เป็น สี่สิบ กิโลนะครับลุกตลาดอุปกรณ์การแพทย์ โอเคอันนี้เป็นโฆษณาอันนี้อะไร ยินดีที่เพิ่งรู้จักในฐานะแบรนด์ของคนทำ เอส ซี Asset นะครับ ให้ความสำคัญกับการอยู่อาศัยของลูกบ้านและส่งเสริมความสัมพันธ์ของผู้คนในบ้านอย่างมีความสุข โอเค Major เอส เอฟ นะครับอ่านี่ฮะโรงหนังครับ เปิดเต็มสูบหนึ่งมิถุนายนนี้โอ้ดีใจด้วยนะครับโรงหนังครับโอ้โห สองสามเดือนที่ผ่านมานี่ก็ไม่มีรายได้เลยเนาะ อ่ะมาดูหน้าสี่หน้าหกครับหน้าหก หน้าหกมาตัวเลข ว่างงานกับสถานการณ์ฉุกเฉิน ตัวเลข แปดจุดสี่ ล้านครับยืนยันแนวโน้มคนว่างงานจำนวน แปดจุดสี่ ล้าน คนมีพลานุภาพ เป็นเพราะ ตัวหนึ่งตัวเลขเป็นผลมาจากไวรัสโคโรนาครับ แปดจุดสี่ ล้าน ตัวเลขเยอะมากนะครับ สิ้นอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนคุณหญิงจันทนีสันติบุตรสันตบุตรนะครับ ท่านเกิด ข่าวเศร้าใน แวดวงสังคมนะครับคุณหญิงจันนีสันตบุตรบุคคลอุทิศทำงานด้านเด็กและสตรีอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนชุดแรก ของปี สองห้าสี่ศูนย์ ได้ชื่อว่าเป็นฉบับที่ดีที่สุดและประชาชนมีส่วนร่วมเสียชีวิตอย่างสงบนะครับ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม เกิด ยี่สิบห้า ธันวาคม สองสี่หกห้า นะครับ ก็มีประกาศ ประกาศนียบัตรครูสวนสุนันทานิสตบัณฑิตมหาลัยธรรมศาสตร์ ป ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สังคมวิทยามหาลัยรามคำแหงผ่านงานการเมืองระดับชาตินะครับเคยเป็นสมาชิก สมัชชาแห่งชาติปี สองห้าหนึ่งหก นะครับ แล้วก็ไล่เรื่อยขึ้นมาก็ ท่านก็จากไปแล้วนะครับ อันนี้ช่วยเหลือ ช่วยเหลือนายจิรพัฒน์พันธวีอธิบดีพิพากษาแรงงาน สำนักงานภาคหกและคณะจัด ปันน้ำใจนะครับ อันนี้กิติพรแต่งชุ่ม นายกอบต.โคกสำโรงป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับ อันนี้ไปหน้าเจ็ดนะครับมากันเผาวอด สน.ตรึงทหารครึ่งพัน อย่ายุ่งฮ่องกง จีนฟาดสหรัฐผู้ดีนะครับ สิ้นทวด ร้อยสิบสองอายุยืนห้าแผ่นดินนะฮะดินที่อังกฤษนะฮะ อันนี้อะไรรับผู้ป่วยตชดสิบสามนำเฮลิคอปเตอร์ตำรวจบินไป รับผู้บาดเจ็บสาหัสกลางป่าทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับส่งโรงพยาบาลสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีเนื่องจากรถขับเคลื่อนสี่ล้อไม่สามารถกลับออกมาได้ครับ โอ้โชคดีมากขอบคุณตำรวจฮะ ข่าวสดส่งมอบเงินพลังใจให้สาธารณสุข ไปดูหน้าแปดครับหน้าแปด หน้าแปด พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับประธานกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย เป็นประธานประชุม สมัชชาสามัญครับ แบมปัญหาพลึบกลับมาซ้อมนะครับนักแล่นเรือใบทีมชาติไทยเตรียมแข่ง ถมนพันธ์จงเลิศตระกูลนักเทนนิส เยาวชนหญิง ชาติไทยลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องครับ โอลิมปิกไทยเลื่อนเลือกตั้งหลังโตเกียวเกมอันนี้ผ่อนปรนประชาชนเริ่มออกกำลัง กายหลังมาตรการผ่อนปรนระยะสองนะครับอันนี้ลานสุขภาพริมคลองรังสิตครับ เสี่ยงเพื่ออนาคตอันสั้นตลาดนักเตะไทยสุดคึก โอเคอันนี้อะไรเอ่ย เสือใต้พร้อมดวลดุสเซลดอร์ฟ อันนี้ไอเดียเก๋ <laughs> เอ่อ การแข่งขันฟุตบอลลีกเดนมาร์กคู่ เอ จี เอฟ นะฮะ อาร์ เอส อาฮุส เรนดอส เอฟ ซี เป็นการ ตั้งจอ ยักษ์เป็นภาพแฟนบอลกำลังถ่ายชมถ่ายทอดสด เพื่อให้นักเตะเห็นปฏิกิริยาคนดีที่มีต่อเกมด้วย เออ เก๋ดี เก๋ดี ใช่ เพราะสิ่งเหล่านี้มันจะต้อง มีเสียงเชียร์นะ ถึงจะสนุกนะ อันนี้โชว์ลีลาครับ อูโกโยริส ผู้รักษาประตูท็อตแนมฮอตสเปอร์โชว์ทักษะการเดาะบอลนะครับ ระหว่างลงฝึกซ้อม ยี่สิบแปด พฤษภาคมโดยพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ใกล้จะกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบได้แล้ว รัฐบาลสวีเดนปลดล็อกแข่งกีฬา สิบสี่ มกราคมนี้นะครับ กอล์ฟยูโรเปียนพร้อม หวด กรกฎาคมนี้ครับ รัฐมนตรีกีฬาอิตาลี บอกว่าฟุตบอลเซเรีย อาจจะกลับมาแข่งในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้หลังจากหยุดชะงักมาสักพักหนึ่งนะครับ หลังโควิด สิบเก้า เอาล่ะมาดูหน้าสิบหน่อยครับ อันนี้อะไร สาวแสบ ตำรวจ คุมตัวนางสาวกนภัสคงกระพันธ์อดีตคอลเซ็นเตอร์สายการบินชื่อดังนำข้อมูลบัตรเครดิตของคุณอิงอิงไปซื้อไอเทมในเกมออนไลน์ก่อนถูกแจ้งจับเมื่อปี หกหนึ่ง นะครับ แล้วไปกบดานที่ อำเภอบ่อไร่จังหวัดตากนะครับ ถึงถูกจับไป อ่ะ อันนี้มาดูนักสู้ นัก นักสู้ เอาไม่ใช่นักสู้ นักกู้ฮะ นักกู้แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา กว่าจะแจกชิมช็อปใช้เพื่อไทย ยื่นญัตติด่วน กรรมาธิการตรวจสอบการใช้เงิน หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านตั้ง ฉายาลุงตู่นักกู้แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยาท้าตั้งทักษิณ นั่งกรรมการกลั่นกรองใช้เงินนะครับ สภาถกพรกเงินกู้วันที่สามนะครับ เพื่อไทยติงเยียวยาพระ เทวันแจงชัด สาธิตหนุน กรรมาธิการกลั่นกรองคู่ กรรมาธิการครับ แล้วก็เพื่อไทยโน เอาใหม่ เพื่อชาติอัดรัฐบาลอุ้มแต่เจ้าสัว สงครามกิจรถไพโรจน์นะครับ อุ้มแต่เจ้าสัว เย้ยชิมช็อปใช้ใช้ไวกว่าโควิด เย้ยแจกชิมช็อปใช้ใช้ไวกว่าโควิด อันนี้ นางสาวจิราพรสินธุไพร สสร้อยเอ็ดนะครับ จ้วกปัดฝุ่นโครงการ เก่าทำใหม่ชี้แผนฟื้นฟูเศรษฐกิจไม่ชัดเจน อันนี้ก้าวไกลนะครับ สิริกัญญาตันสกุลนะครับ แผนฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมสี่แสนล้านแม้จะให้หน่วยงานส่งแผนเข้ามาแต่ไม่มีเป้าหมายชัดเหมือนคิดไปทำไป ไม่ให้เกียรติเจ้าของงบคือประชาชน คิดว่าคงไม่สามารถทำให้บรรลุเป้าหมายได้จะเสียโอกาสฟื้นให้ประเทศกลับมายืนได้ จึงไม่สามารถวัดว่าโครงการประสบความสำเร็จหรือไม่ จิรายุห่วงทรัพย์ครับ สสกทมเพื่อไทย ท้าตั้งทักษิณนั่ง กรรมการกลั่นกรองนะครับ บิ๊กตู่ยืน บิ๊กตู่ยันใช้เงินตามงบนะครับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา พูดถึงนะครับเพื่อไทยยื่นญัตติด่วน ตั้งกรรมาธิการนะครับสุทินคลังแสง คุณหมอชลน่านศรีแก้วนะครับ เล็งกฎหมายเล็งชงกฎหมายเพื่อพรกให้โปร่งใส ลงมติไม่ฟรีโหวตตั้งฉายาลงตู่นะครับ แลมโบ้ แลมโบ้สวนดีกว่านักโกงในอดีตนะครับ สุภรณ์ถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวตอบโต้นายจิรายุและขอบอกถึงนายจิรายุว่าการกู้เงินของรัฐบาลเป็นการกู้ใช้หนี้ ให้กับรัฐบาลที่สร้าง ให้กับรัฐบาลในอดีตที่สร้างหนี้โดยเฉพาะหนี้สินที่ค้าง ชาวนาในการทุจริตครับ คุณแลมโบ้ตอบโต้ว่าลุงตู่ นักกู้แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยาในความหมายของนายจิรายุประชาชนชื่นชอบเพราะลุงตู่กู้ เพื่อให้ประชาชนใช้จ่ายอย่างทั่วถึงดีกว่าผู้นำในอดีตบางคน อย่างพวกท่านเป็นนักโกงลุ่มน้ำเจ้าพระยากู้มาโกง กู้มากินเก็บใส่กระเป๋าตัวเองโดยไม่เผื่อแผ่ประชาชนอย่างนี้ประชาชนสาปแช่งนายสุพรกล่าวสามมิตรตบเท้าหนุนบิ๊กป้อมครับ อันนี้โควิดบ้างนะครับติดเชื้ออีกสิบเอ็ดรายมาจากคูเวตครับ บราซิลวันเดียวติดหมื่นป่วยหนึ่ง สองจุด สองหมื่นหกพันคนนะครับโสม ปิดรอบสอง สองร้อยห้าสิบเอ็ดโรงเรียนศิริราชเตือนระบาดรอบสองแน่ คนเตือนนี่ใคร ศาสตราจารย์นายแพทย์ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดี คณะแพทย์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ หน้าสิบเอ็ดครับหน้าสิบเอ็ดตามเมีย ตำรวจชันสูตรพลิกศพนายสมยศสอนเวชชาวลพบุรีขับรถตามเมียตกลงกันไม่ได้จึงขับรถกระดกเบียร์แล้วจุดไฟฆ่าตัวเองที่บางพูน ปทุมธานีนะครับโควิดต่อจากหน้าสิบนะครับ บิ๊กตู่สั่งฟันแก๊งหัวคิวอนุทินลั่นแก๊งหัวคิวไม่รอดแน่ ตำรวจยันแก๊งหัวคิวทำผิดจริง แจ้งจับแก๊งหัวคิว แจ้งจับ แจ้งจับกินแก๊งหัวคิวตามโรงแรมนะครับ โอเคมาดูนี้ดีกว่ามาดูสิบสี่กิจการครับ สิบสี่กิจการบิ๊กตู่ แย้มฉุกเฉิน ยาวถึงระยะสี่นะฮะ คัดกรองเข้ม เป็นหวัดไอจาม ให้สาให้สาธารณสุข โนไม่ใช่อันนี้อะไรให้ศึกษาธิการพิจารณาเปิดเร็วขึ้นนะครับเฟสสามผ่อนปลนให้สิบสี่กิจกรรม อันนี้พลเอกสมศักดิ์ลุงสิตาสมช โอเคศูนย์พัฒนาเด็กเล็กยังต้องห้าม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กยังต้องห้ามนะครับ อันนี้ก็มีอะไรอีกล่ะ พลเอกสมศักดิ์กล่าวว่าสำหรับกิจกรรมเพื่อการออกกำลังสถานการณ์คลินิกเวชกรรมความงามจะเปิดให้บริการ ทั้งตัว เว้นใบหน้ายังคงต้องใส่หน้ากากปกติทั้งผู้ให้บริการและผู้รับบริการสถานบริการประเภทนวด สปานวดไทยนวดเท้าสามารถเปิดบริการปกติแต่ต้องมีมาตรการกำกับไม่เกินสองชั่วโมงต้องใส่แมส ป้องกันการจับใบหน้าและการ ยังงดการอบตัวงดไอน้ำส่วนกิจการอาบนวดยังห้ามต่อไปสำหรับสถานที่ออกกำลังไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสที่อยู่ในห้าง หรือนอก ห้าง ซึ่งอนุญาตให้ทำกิจกรรมเฉพาะได้บางกิจกรรมขณะนี้ผ่อน คลายให้ทำกิจกรรมได้ทั้งหมดนะครับลดเคอร์ฟิว หนึ่งชั่วโมงกระตุ้นเศรษฐกิจคงไว้ไม่อยากให้ดื่ม มัวสอบเข้า เอ่อ หนึ่งถึงหก มิถุนามสี่ ถึงเจ็ดมิถุนาโอเคครับ โรงหนัง ห้ามดื่มน้ำป๊อปคอร์นโอ้ อะไรกันเนี่ย เออ โอ้ อารมณ์ อารมณ์เหมือนกับ นั่งรถมาด้วยกันแล้วก็แยก แยกกันนั่งตามร้านนะฮะ นี่ไปห้ามเขาดื่มน้ำทำไมป๊อปคอร์นเพื่ออะไรเดี๋ยวดูสิ นางแพทย์หญิงพันธ์พิมลวิปุลากร อธิบดีกรม อนามัยกระทรวงสาธารณสุขกล่าวถึงกรณีเปิดลง เปิดนะโรงภาพยนตร์นะ บอกไงฮะ ป๊อปคอร์นนะ ขอความร่วมมือห้ามดื่มกิน โดยเด็ดขาดเนื่องจากต้องถอดหน้ากากอนามัยและ สัมผัสใบหน้า ลองน้ำลายอาจกระเด็น หากแต่มีการขายเครื่องดื่มอาจจะต้องจัด ที่ทางให้เหมือนกับร้าน การนอกฉากโอ้โหนี่ ป๊อปคอร์นนี่เป็นรายได้พอสมควรเลยนะครับห้ามไปอีกโอ้ เผยสนามมวยผับรอเฟสสี่ฮะ นี่ก็ยังเปิดไม่ได้อีกนะครับก็ยังมี ผับนะ มีผับบาร์สถานประกอบการร้านนั่งดื่มที่เป็นเฟสสี่รวมถึงสนามมวยด้วยโอ้โห หน้าสิบสองครับอ่ะใครอยากจะสมัครสมาชิกมติชนนะครับ ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับหนึ่งพคถึงสามสิบมิยอ ปีหกสามครับส่งตรงถึงบ้านเลย เวียมุกดาคู่รักต่างต่างวัยละครกุ๊กกิ๊กม่านบังใจนะครับ ใบใบเตยฮอร์โมน เปลี่ยนอารมณ์สวิงมอมแมนทำทุกอย่างเอาใจชมแข็งแรง อันนี้อะไรม่านบังใจ ละครปีกหงครับ พิษโควิดงดงานรำลึกพุ่มพวงไก่ทำหุ่นขี้ผึ้ง ไก่ทำหุ่นพี่ผึ้งขายคนเลือกซื้อนะครับ ดอมตีบทแดกอินเนอร์เกย์ มาเต็มคน ดูชมนะครับ เตรียมผวาไปกับปีศาจร้ายในตำนาน อันนี้เป็นอสังหาริมทรัพย์ครับ ฮาวาเฮาส์คอนโดโลไรส์ อันนี้ที่ไหน ของแสนสิริ เป็นที่ดินผืนสุดท้ายติดแม่น้ำเจ้าพระยา อันนี้หน้าสิบเก้าครับขอนแก่นเปิดศูนย์คลายทุกข์วิถีพุทธใช้หลักธรรมแก้เครียด พิษโควิดครับ อันนี้บูรณะสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการเถรสมาคมเจ้าวัดวัดยานนาวาก็มีการปรับปรุงวัดยานนาวานะครับ พิพิธภัณฑ์ ท้องถิ่นกู่กันตระเปิดให้ชมอันนี้ถวายพระพรครับนายณรงค์ทรงอารมณ์ ผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาพร้อมด้วย คณะบันทึกเทปถวายพระพรครับ เพราะวันที่สามมิถุนาเป็น เป็นวัน วันเกิดพระราชินีเขาเรียกวันอะไร วันเฉลิมพระชนมพรรษา หลวงพ่อแต้มปุญญสุวรรณโนวัดพระลอยสุพรรณบุรีนะครับ ผมเห็นกฎธรรมดาของชีวิต เกิดแก่เจ็บตายนะครับ หน้าสุดท้ายครับข่าวสดพระเครื่อง พระยูไลใหญ่ที่สุดในโลกศาลเจ้าพ่อนาคราชจันเสนนี่ที่ไหนครับ ที่ตาคลีนครสวรรค์ครับ ขนาดหน้าตักกว้างสิบเก้าเมตร ขออภัยฮะ แอร์เย็นไปหน่อย จันเสนนี่รถไฟผ่านนะฮะเคยนั่งรถไฟผ่าน ท่านใดที่มีความประสงค์จะเดินทางไปเจ้าพ่อนาคราชจันเสนสามารถใช้เส้นทางลพบุรีตาคลีได้นะครับ เผื่อไปเที่ยวกันนะครับ ขอบคุณแฟนรายการที่ติดตาม ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับขอบคุณข่าวสดนะครับ ก็ดีใจที่ได้อ่านหนังสือพิมพ์แล้วก็รีวิวให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ครับขอบคุณข่าวสดครับวันเสาร์ที่สามสิบพฤษภาคมสองห้าหกสามครับ เวลาในประเทศไทยตอนนี้ก็คือ หกนาฬิกาห้าสิบนาทีครับขอบคุณทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่ง และกดทั้งหมดเพื่อชมคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ